สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัตมีเมนูเด็ดจากเห็ดเผาะมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เห็ดเผาะมาค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เห็ดเผาะนะคะ แล้วก็ หัวปลี หลังบ้านค่ะ ใหญ่มากนี่ปอกออกนะคะ นี่ก็เสียดายว่าเอ๊ะจะทำอะไรกินดีนะคะ ก็มันมีวัตถุดิบนะคะ ก็เลยอ่าคิดได้นะคะ ว่าเราวันนี้จะแกงคั่ว เห็ดเผาะใส่หัวปลีนะคะ แล้วก็พอดีมีไก่บ้านมาด้วยค่ะนี่ได้ไก่บ้าน มาด้วยแล้วก็มาย่างนะคะ จะแกงคั่วเห็ดเผาะใส่ไก่ย่างแล้วก็ใส่หัวปลีนี่ค่ะ อ่าแล้วก็ นี่ค่ะเครื่องปรุงกะทินะคะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ เครื่องปรุงนะคะ ครูทัตใช้ พริกแกงเผ็ดใต้นะคะกับกะปิค่ะนี่คือเครื่องปรุงนะคะส่วนใครจะใส่ชูรสหรืออะไรต่างๆเพื่อเพิ่มรสก็ แล้วแต่นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำ แกงคั่ว เห็ดเผาะใส่ไก่บ้านย่างแล้วก็ หัวปลีค่ะเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าวัน จะอร่อยขนาดไหนค่ะเดี๋ยวมาติดตามนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะหม้อมานะคะครูทัตจะใส่หัวกะทิไปสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อ คั่วเครื่องแกงให้หอมค่ะ นะคะ ก็ไม่อยากให้แตกมันอะไรมากมายนะคะก็จะใส่เนี่ยสไตล์ของครูทัตนะคะ ครัวไม่มีอะไรตายตัวนะคะนี่จะใส่พริกแกงกับ กะปิลงไปค่ะจะไปตั้งไฟแล้วก็คั่วให้หอมนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ พริก แกงคั่วหอมแล้วนะคะครูทัตจะใส่ ไก่ลงไปค่ะ อืมอร่อยค่ะ ไก่บ้านย่างแล้วตามด้วยเห็ดเผาะค่ะ นี่ เรามีวัตถุดิบอะไรเราใส่ลงไป นะคะ ขอเติมน้ำหน่อยนะคะ เติมน้ำเพราะว่ากะทิเราไว้ไว้ใส่ทีหลังค่ะ ขอคลุกคลิกค่ะแกงคั่ว เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ ก็ มีเห็ดเผาะก็อยากทำเมนูเห็ดเผาะแกงคั่วนะคะก็ มีวัตถุวัตถุดิบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะดูว่าความอร่อยจะขนาดไหนนะคะ หัวปลีเนี่ยถ้าไม่ทำก็ ว่าจะแกงว่าจะทำห่อหมกก็มีเวลาทำนะคะพออดีเห็น นะคะว่าได้วัตถุดิบมาก็เลยคิดอยากจะแกงคั่วแล้วก็ใส่นี่ลงไปนะคะ เห็ดเผาะบอกว่าทำได้หลายเมนูนะคะจะผัดเผ็ดก็ได้แกงคั่วก็ได้ แกงแกงคั่วเฉพาะของเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปอกหัวปลีนี่ให้ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับ การแกงหัวปลียังไงไม่ให้ ไม่ให้ดำ มันก็บอกว่าเอ๊ะถ้าจะไม่ให้ดำก็คือเอ่อ เฉาะเฉาะแล้วก็ใส่กับเกลือใช่ไหมคะไอ้น้ำใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือหรือใส่ของเปรี้ยวนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่เราไม่ต้องไป ไอ้นั้นขนาดนั้นเดี๋ยวดูนะคะ ก็ได้สูตรจากพี่สาว วิธีแกงหัวปลีไม่ให้ดำนะคะ ค่ะอ่าตอนนี้ก็ เดือดแล้วนะคะก็แกงเดือดแล้วนะคะใส่ ไก่บ้านใส่เห็ดเผาะลงไปแล้วนะคะนี่วิธี แกงหัวปลีไม่ให้ดำค่ะนี่นะคะเราก็ ขณะที่หม้อเดือดๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ หัวปลีนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ไปเลยค่ะนี่ นี่ใส่ลงหม้อไปเลย นะคะ อืม ไม่มีดำค่ะ ชอบอีก ท่านอาจจะเอาไป แช่น้ำก็ได้นะคะ แช่น้ำใส่น้ำเกลือใส่บีบมะนาวเปรี้ยวๆก็จะไม่นะแต่นี่ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ พอเจอร้อนๆเลยก็ อู้ <laughs> เจ้าลักกี้ อ่ะค่ะตอนนี้ก็ใส่หัวปลีไปแล้วเรียบร้อยนะคะดูเลยนะคะไม่ดำค่ะไม่ดำนะคะนะคะอ่านี่ใกล้วางแล้วเราก็จะใส่ กะทิลงไปเลยค่ะ เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ จะ ใส่กะทิลงไปแล้วก็พอเดือดเราก็จะวางนะคะ ก็ผัก ที่จะใส่ เป็นเครื่องเคียง ให้หอมก็คือเป็น ใบโหระพาก็ได้นะคะใบโหระพา ชิมดูสักหน่อยนะคะ สีสันค่ะนี่ นี่ค่ะเห็ดเผาะนะคะ ชิมเห็ดเผาะคงชิมยังไม่ได้ กลมกล่อมมาก มัน หอม แล้วก็ กลมกล่อมมากนะคะก็ใส่กะปิลงไปเมื่อกี้นะคะเติมปรุงด้วยชูรสหรือ คนอร์ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ชอบนะคะแล้วก็แกงกะทิที่ค่ะไปแล้วคือต้องมีหวานนิดๆนะคะจะใส่น้ำตาลเข้าไปสัก สองช้อนชานะคะก็เพิ่มความหวาน นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มาอร่อยกับแกงคั่วเห็ดเผาะกับครูทัตนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย